คืนที่5ความหมกมุ่นของปานวัฒน์ถึงจุดสูงสุด ขณะที่เขาจ้องมองกระจกภาพสะท้อน เริ่มกระเพื่อมอย่างรุนแรง และเสียงฮัมต่ำๆดังไปทั่วห้อง สิ่งมีชีวิตอยู่ใกล้พอที่จะเห็นรายละเอียดใบหน้าที่น่าสะพรึงกลัว หนึ่งในนั้นยกมือที่มีเล็บยาวขึ้นมาแตะกระจก โดยไม่รู้ตัวปานวัฒน์ยื่นมือออกไปเมื่อปลายนิ้วสัมผัสกับกระจกมันรู้สึกเย็นและชื้นเหมือนของเหลว เสียงฮัมดังขึ้นจนแสบแก้วหู และทันใดนั้นเขารู้สึกว่าตัวเองถูกดึงเข้าไปในกระจก เขาล้มลงบนพื้นนุ่มและชื้นเมื่อเงยหน้าขึ้นเขาพบว่าตัวเองไม่ได้อยู่ในหอพักอีกต่อไป แต่ในโลกที่เขาเคยเห็นในกระจก อากาศหนักหน่วงและเต็มไปด้วยแสงเรืองรองผิดธรรมชาติ ต้นไม้บิดเบี้ยวล้อมรอบเขา และสิ่งมีชีวิตที่เขาเห็นในกระจกยืนล้อมเขาอยู่